การฟ้องร้องไม่ได้ทำให้ก้อยมีความสุขไปมากกว่านี้อะค่ะคือตอนนี้เราก็เราเห็นข่าวเนาะเราก็รู้สึกไม่สบายใจถามว่าทุกข์ไหมก็เป็นทุกข์แต่ว่า ไม่การฟ้องไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นหรือเราสบายใจมากขึ้น ในทางกลับกันอาจจะรู้สึกเป็นทุกข์มากขึ้นด้วยซ้ำไป
ดราม่าที่เกิดขึ้นไม่ได้คิดฟ้องร้องนะคะ แต่ว่าเรื่องก็มาเกิดก่อนวันปิดรับสมัครค่ะ เป็นงานวิ่งของผู้หญิงที่ก้อย รัชวินเป็นพรีเซนเตอร์และผู้สนับสนุนหลัก Easter Bunny Women's Run ก็ทำให้เธอต้องออกมาตอบสื่อด้วยตัวเองนะคะ ต้นเรื่องค่ะ คือมีสื่อออนไลน์เนี่ยไปจับเทียบตัวเลขค่าสมัคร 3,599 บาทที่ดูสูงลิ่ว เอาไปเทียบกับเงินบริจาค 100 บาท ซึ่งที่จริงทั้งสองส่วนนี้เป็นคนละอย่างกันเลยนะคะ อธิบายแบบนี้ค่ะ ตามคำของก้อยนะคะ ก็คือราคา 3,599 บาทมีจริงๆ แต่ว่าคือบัตรการกุศลค่ะ มอบรายได้ทั้งหมด 100% ในส่วนนี้ให้กับมูลนิธิรามาธิบดี แล้วก็ส่วนที่หัก 100 บาทอันนั้นคืออะไรค่ะ คือการหักจากค่าบัตรวิ่งทุกระยะ แล้วก็มอบให้โครงการผู้ป่วยยากไร้มะเร็งเต้านม ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้ค่ะมีบอกเอาไว้หมดตั้งแต่แรก แต่เมื่อเกิดเสียงวิจารณ์ทำให้ก้อยไม่สบายใจ ด้านสามีตูนบอดี้สแลมก็รับรู้นะคะ และแนะให้ใช้ความจริงตอบสังคม ไปฟังเสียงก้อยพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
ก็พี่ตูนก็บอกว่าเราได้พูดความจริงออกไปแล้ว แล้วก็ใช่ค่ะเรา ก็อยากให้เราไปโฟกัสสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ตัวก้อย เราจริงเราก็เจออะไรแบบนี้มาค่อนข้างเยอะเนาะเราก็ค่อนข้างมีภูมิต้านทานพอสมควรค่ะ แต่ว่า เราก็ ไม่ค่อยสบายใจ ถ้าเกิดว่ามันจะถูกพาดพิงไป ในด้านอื่นๆที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของงานวิ่งของเรา หรือว่าพาดพิงไปถึงลูกหรืออะไรแบบนี้ซึ่งก้อยรู้สึกว่า เราเองถ้ามอง ในความเป็นแม่ในตอนนี้เนาะเรารู้สึกว่า เราก็คงไม่อยากให้ลูกโตขึ้นมาในสังคมที่มันมีไซเบอร์บูลลี่แบบนี้
ปิดฉากดราม่าในโค้งสุดท้ายก่อนงานวิ่งจะจัดวันที่ 10-11 กันยายนนี้ที่ภูเก็ตนะคะ ก็เป็นจังหวัดที่ก้อยตูนย้ายไปอยู่ และเชื่อว่าสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการเติบโตของลูกชายน้องทะเลค่ะ